คลิปนี้นะคะแคทจะพามาดูสเปคและออปชั่นหลักๆของตัวไทรทันปี สองพันยี่สิบสอง ตัว Athlete จี ที Plus นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ค่ะเดี๋ยวพาไปดูออปชันของรถคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะชุดแต่งเขาจะเป็นชุดแต่งตัวพิเศษนะคะ ตัวล้อจะเป็นล้อขอบ สิบแปด เนาะภายในเขาจะเป็นสี two-tone นะคะ จะแต่งด้วยโทนสีเข้ม ตัดด้วยสีเฉพาะของเขาในแต่ละรุ่นนะคะพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction หน้าจอเป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังเนาะเขาจะมีช่องชาร์จไฟให้หนึ่งจุดนะคะอ่าจะอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนาะในส่วนของด้านหลังจะมี roll bar หลังมาให้นะคะ จะมีสติกเกอร์เป็นรุ่นของเขา Athlete ตรงนี้เลยนะ และท้ายนะคะ ยังมีกล้องมองหลังให้ รถสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นรถ สามร้อยหกสิบ องศาสามารถมองได้รอบคันเลยนะ มีกล้องมองหลังและด้านข้างนะคะ พร้อมกับมีบันไดกันชนท้ายมาให้แล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ ค่าตัวน้องก็เพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยค่ะ ถ้าใครจะเอาไปผ่อนนะคะ ก็ผ่อนเพียงแค่หมื่นหลักร้อยเท่านั้นเองเลยนะคะ ตลอดสัญญาได้เลยนะถ้าใครอยากจะเข้ามาชมรถจริงนะคะ ก็เข้ามาได้ที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์บ้านน้ำพานะคะ ทางไปม่วง สามสิบ นะคะ หรือว่าจะโทรมาสายด่วนนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ได้เลยค่ะ